สวัสดีครับผม ก็พบกันนะครับอีกครั้งหนึ่งค่ำคืนนี้นะครับตรงกับวันที่เจ็ดเดือนพฤศจิกายนปีหกแปดนะครับในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาพูดคุยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของอาวุธปืนแต่ก็อาจจะเป็นการอ้างอิงหลักวิทยาศาสตร์ฟิสิกส์นะครับซึ่งผมเนี่ยเป็นคุณครูนะครับสอนวิชาฟิสิกส์อยู่ แล้วก็ได้พูดคุยกับนักเรียนในประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของอาวุธปืนแล้วก็มาเชื่อมโยงกับหลักตามความเป็นจริงนะครับถ้าเผื่อว่าจะใช้ฟิสิกส์ในการอธิบายเนี่ยมีอะไรบ้างที่น่าสนใจนะครับ ก็ย้อนไปเนี่ยเป็นเรื่องของการใช้อาวุธปืนแล้วก็คดีความที่เกิดขึ้นในสังคมไทยนะครับตั้งแต่เรื่องของการที่นำปืน นะออกมานะครับแล้วก็มีการใส่ไว้ใน กระเป๋า นะกระเป๋าสะพายนะครับกระเป๋าเป้หรือว่าถุงผ้าเนี่ยแล้วก็ทำการยิงภายใต้ถุงนะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเกิดอาการติดขัดตรงนี้จริงหรือไม่อย่างไรอันนี้คือประเด็นแรกนะครับ ยิงปืนภายใต้ถุงแล้วเกิดอาการติดขัดเดี๋ยวจะลองวิเคราะห์ดูนะครับจากนั้นเนี่ยก็เป็นเรื่องของการยิง นะกระสุนปืนนะครับให้ตกไปที่พื้นแข็งๆแล้วจะเกิดการกระดอนขึ้น นะตามหลักนะครับทั่วไปก็คือมุมตกกระทบจะเท่ากับมุมสะท้อนตรงนี้มีอะไรซ่อนอยู่นะเดี๋ยวก็จะอธิบายฟังนะครับเอาสองเรื่องนี้นะ ปืนที่ผมเนี่ยหยิบออกมานะครับจะเป็นปืนตัวอย่าง นะครับก็บอกแรกก็คือ Shadow One นะครับ ตรวจสอบความปลอดภัย เนื่องจากว่าในคลิปนี้จะมีการลั่น นะตัวนกสับนะว่าการยิงปืนเนี่ยค่อนข้างหลายช็อตนะครับเพราะนั้นเคลียร์ปืนให้ปลอดภัยนะครับ อีกทีหนึ่ง ปืนปลอดภัยนะครับดูให้ดีนะไม่มีลูกในรังเพลิงนะครับ ซี แซด Shadow One กระบอกที่หนึ่งนะครับจะเป็นแบบ Double Single ของปืนกึ่งอัตโนมัติ ต่อมานะครับจะเป็น ตัวแทนของปืนเข็มพุ่งนะครับจะเป็น Sig Sauer พี สามสองศูนย์ เอส พี ปลดแม็ก ให้เรียบร้อยนะครับ ดูในรังเพลิง ไม่มีกระสุนนะครับปืนปลอดภัย Sig Sauer Striker Fire นะครับเข็มพุ่ง แล้วก็จะเป็นปืนลูกโม่ นะครับแบบนี้ จับถือปืนก็ตรวจสอบนะครับ อย่างที่บอกว่าในคลิปนี้จะมีการ เหนี่ยวไกเนี่ยค่อนข้างหลายช็อตนะเพราะนั้นปืนต้องปลอดภัยที่สุดนะครับเรียบร้อย ประเด็นแรกนะครับ การที่เอาปืนเนี่ยใส่ไว้ใน กระเป๋า นะครับใส่ไว้ในเสื้อ นะหรือว่าภาชนะอะไรก็แล้วแต่นะครับแล้วทำการยิงถามว่ามันจะเกิดการติดขัดหรือไม่อย่างไร คำตอบนะครับในการตอบคำถามเนี่ยมันจะมีหลายปัจจัยมากๆนะครับเช่นถ้าสมมติว่าใช้ปืนแบบเข็มพุ่งนะครับแบบนี้ในการยิงแน่นอนนะครับว่าจะไม่มีในเรื่องของนกที่มันง้างติด ไอ้เจ้าตัวภาชนะนะครับติดผ้าหรือว่าติดอะไรก็แล้วแต่จะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของนกสับ นะมันคือเข็มพุ่งนะครับดังนั้นเนี่ย ประเด็นนี้นะครับถ้าเผื่อว่าใส่ไปในถุงผ้าแล้วทำการเหนี่ยวไกแบบนี้ปืนจะลั่นออกไปได้ นะค่อนข้างมั่นใจว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับค่อนข้างมั่นใจว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่หลังจากนั้นหลังจากที่กระสุนเนี่ยมันเกิดระเบิดลั่นออกไปนะครับ ตุ้ม มันจะเกิดการสะท้อนนะครับหรือว่าเกิดดีคอยขึ้นถอยหลังนะจังหวะนี้กลไกของปืนเนี่ยสไลด์จะเดินหลังนะครับถอยหลังไปเพื่อที่จะทำการคัดปลอกกระสุน อันเก่าออกแล้วก็บรรจุนะครับกระสุนนัดใหม่เข้าไป จังหวะตรงนี้แหละที่อาจจะเกิดอาการติดขัดจากการเดินสไลด์ไม่สุดนะมีโอกาสเป็นไปได้นะครับ คือยิงออกไป นัดแรกก็ลั่นตูมนะครับตอนที่สไลด์มันเดินมานะ แบบเนี้ย มันอาจจะเกิดอาการติดขัดนะครับจากจุดตรงนี้แต่ก็มีคลิปวิดีโอนะครับบางท่านที่ได้ทดสอบเอาไว้ ก็สามารถยิงได้จนกระทั่งหมดแมกกาซีน นะดังนั้นเนี่ยมันขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยนะครับเช่น ชนิดของผ้านะที่ใช้นะครับว่าจะมีความเหนียวความหนาขนาดไหน สองนะครับในเรื่องของ การวางนะครับตัวปืนถ้าเผื่อว่าตัวปืนเนี่ยวางแบบจังหวะพอดีนะก็คือมันสามารถเดินสไลด์ได้ นะครับแบบคล่องตัวนะการติดขัดก็อาจจะไม่เกิดขึ้น นะต่อมานะครับก็คือเรื่องของปลอกกระสุนที่มันดีดออกไป นะจังหวะที่เกิดการคัดปลอกนะครับจังหวะนี้ปลอกกระสุนถ้าสมมติว่ามันดีดแล้วก็พ้นออกจากตัวปืนคือพ้นออกไป ก็จะไม่ติดขัดป้อนนัดใหม่ได้ปกติแต่ถ้าเผื่อว่าอยู่ในผ้านะครับนี้ใส่เข้าไปเนี่ยปลอกกระสุนเนี่ยมันอาจจะไปค้างนะครับติดอยู่ที่เศษผ้าแล้วก็กลับเข้ามาที่เดิม จึงทำให้พอดีผมไม่มีปลอกกระสุนเปล่านะ มันเกิดการคาบปลอก ก็จะเกิดอาการติดขัดเช่นกัน นะครับอันนี้ก็คือในส่วนของปืนกึ่งอัตโนมัตินะสรุปก็คือ แล้วแต่ นะครับ condition แล้วแต่ปัจจัยเลยว่าปืนเนี่ยวางทิศทางไหนเนื้อผ้าเป็นอย่างไรนะครับปลอกกระสุนเนี่ยดีดสุดหรือเปล่า นะครับนั่นเองนะต่อมานะครับที่น่าสนใจก็คือปืนที่มาเป็นนกสับ แบบ hammer แบบนี้ ถ้าสมมติว่าใส่เข้าไปในผ้า เนี่ยแบบนี้ ถามว่ามันจะลั่นได้ไหมเดี๋ยวผมจะลองดูนะครับใส่แบบปกตินะสมมติว่าใส่ปืนเข้าไปนะครับแล้วจะยิงในจังหวะนี้นะอ่ะลองดูนะ ลั่นได้ แสดงว่าในทิศทางนี้ เรื่องของนกสับ ไม่ใช่ปัญหา กับการอยู่ในถุงผ้านะครับอ่ะลองเปลี่ยนทิศทางดู เมื่อสักครู่เนี่ยวางแนวนะครับแนวนอนทีนี้ผมจะลองวางแนวที่มันขนาน นะขึ้นมานะครับนี้แล้วจะลองนะครับทำการดึงผ้าลงมา ในเสมือนว่าอยากจะไม่ให้มันยิงได้นะครับอ่ะดูนะ จะเหนียวได้ไหม เหนียวได้ แต่จะมีความฝืดนะครับของนกสับที่มันเนี่ย ไปติดกับผ้าเล็กน้อยนะครับเล็กน้อย ซึ่งถามว่าความแรงขนาดนี้เพียงพอที่จะทำให้เกิดการจุดระเบิดของตัวกระสุนปืนหรือไม่ ผมก็มองว่าน่าจะเกิดขึ้นได้ น่าจะเกิดขึ้นได้นะครับความแรงแบบนี้ นะฮะ แสดงว่าในนกสับก็น่าจะยิงภายใต้ ภาชนะนะครับหรือว่าถุงผ้าเนี่ยได้เช่นกัน นะครับได้เช่นกันนะ อาการติดขัดนะครับถ้าเผื่อว่าจะวิเคราะห์ ระหว่างตัว Cycle Fire นะครับกับแบบนี้นะโอกาสติดขัดนะครับของปืนแบบนี้น่าจะสูงกว่า เหตุผลเพราะอะไร นะครับเหตุผลเพราะว่ามันมีเรื่องของคันบังคับต่างๆเนี่ยค่อนข้างมากบวกกับมีนกสับ ที่จะเป็นเรื่องของกลไกนะครับในการที่จะ ไปจุดระเบิดกระสุนนั้นต่อไปนะยิงไปนะครับ ตู้ม นะเกิดสไลด์เดินถอยหลังไปนะครับจังหวะต่อมานะนกเนี่ยมันง้างอยู่ นะครับแบบนี้แล้วถ้าเผื่อว่า ใส่เข้าไปบางทีนกที่ง้างอยู่เนี่ยนะผ้าเนี่ยมันอาจจะไปขัดอยู่ นะครับลักษณะแบบนี้นะแล้วก็ปุ๊บ ผ้าถูกหนีบอยู่ นะความแรงที่ hammer เนี่ยมันจะฟาดลงไปมันก็จะน้อยลงนะครับผ้ามันหนีบอยู่ นะโอกาสติดขัดแบบนี้จะสูงกว่า นะครับจะสูงกว่า ต่อมานะครับถ้าเป็นลูกโม่ นะ แบบนี้จะไม่มีการเดินนะครับของสไลด์นะ การขยับเนี่ยมันจะขยับเพียงแค่ตัว hammer เท่านั้น นะตัว hammer นะครับกับตัวโม่ที่มันหมุน นะถ้าสองส่วนนี้ ไม่ได้ถูกล็อกนะครับเอาไว้การยิงก็จะยิงได้ ปกตินะง้างนก ยิงได้ปกติ ทุกทิศทางนะครับ สามารถยิงได้เลย นะ การติดขัดก็จะน้อยมากนะครับถ้าเผื่อว่าใช้ลูกโม่ในการยิงนะครับภายใต้ถุงผ้าแบบนี้นะ แต่ก็ต้องเน้นย้ำนะครับว่าในการทำคลิปตรงนี้เราพูดตามหลักการนะในการวิเคราะห์ไม่ได้มีจุดมุ่งหมายในการที่จะไปชี้ช่องแต่อย่างใดนะครับเราพูดคุยกันตามหลักการในการวิเคราะห์นะครับว่าอาการติดขัดของตัวปืนเนี่ยเกิดจากสาเหตุอะไรบ้างซึ่งก็ได้ข้อสรุปว่ามันค่อนข้างมาก นะครับแต่ละคนแต่ละเคสแต่ละแบบก็อาจจะไม่เหมือนกันนะ กระสุนก็เช่นกันนะครับกระสุนที่ใช้ความแรงความเบา ก็ไม่เหมือนกัน นะครับตัวปืนก็ต่างกันนะเพราะนั้นก็แล้วแต่ปัจจัยนะครับอันนี้คือประเด็นแรกที่อยากจะพูดถึง นะครับบางคนก็อาจจะกล่าวว่า มันไม่จะเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ฟิสิกส์แต่อย่างใดนะครับใช่นะ มันเป็นเพียงแค่การวิเคราะห์นะครับถ้าเผื่อว่าจะเอาไปสอนนักเรียนนะฮะในเรื่องนี้ ก็อาจจะพูดได้นะครับในเรื่องของ แรงปฏิกิริยานะครับ action เท่ากับ reaction ในการยิงปืนนัดหนึ่ง นะก็อาจจะอธิบายได้นะครับแบบนั้นนะ ส่วนเรื่องของความแรงนะครับว่าจะแรงขนาดไหน จึงจะสามารถจุดระเบิด primer ได้อันนี้คือข้อมูลเชิงลึกถามว่าทดสอบได้ไหมผมก็จะตอบว่าสามารถทดสอบได้แต่มันก็ไม่เหมาะนะครับเหตุผลเพราะว่า บางคนอาจจะใช้จุดตรงนี้นะครับเอาไปสร้างอาวุธปืนเอาไปดัดแปลงนะซึ่งมันก็ยากในการจะควบคุมนะครับผ่านไป ต่อมานะครับอีกเรื่องราวหนึ่งนะก็คือการที่ มีการยิงปืนนะครับ แล้วก็ลงไปในพื้นแข็งๆนะ ปรากฏว่าจากที่เราเคยเคยเรียนนะในช่วงของม.ต้นหรือม.ปลายก็แล้วแต่นะครับมันก็จะมีหลักของการสะท้อน นะการสะท้อนนะครับก็คือวัตถุที่ตกลงมานะครับมุมตกกระทบ นะเวลาเขาวัดมุมตกกระทบเนี่ยจะวัดกับเส้น normal line นะครับเส้นปกตินะครับเซตาเนี่ยนะครับ มันจะมีค่าเท่ากับมุมสะท้อน มุมตกกระทบเท่ากับมุมสะท้อนนั่นคือสิ่งที่เราทราบมานะครับแต่ถามว่าในการทดลองจริงๆเนี่ยมันจะใช่หรือไม่ นะครับคำตอบของคำถามนี้ก็ออกได้ทั้งสองทางนะครับมีทั้งใช่แล้วก็ไม่ใช่ กรณีที่เป็นแบบนั้นนะครับก็คือ วัตถุ ไม่มีการสูญเสียรูปทรงนะครับเช่นลูกบิลเลียดลูกสนุกนะครับแล้วก็เรื่องของความเร็วความแรงในการกระแทกเนี่ย พอประมาณ นะครับคำว่าพอประมาณก็คือไม่ทำให้ไอ้เจ้าตัว ลูกวัตถุอันนี้เกิดการเปลี่ยนสภาพหรือสูญเสียรูปทรงนะครับถ้าเผื่อว่าเป็นเช่นนั้นแน่นอนนะครับมุมตกกระทบย่อมเท่ากับมุมสะท้อนในทางทฤษฎีนะครับมองให้ลึกลงไปถามว่ามันเท่าจริงแบบเป๊ะๆไหมคำตอบคือไม่ใช่นะครับเนื่องจากว่าวัตถุเนี่ยเวลามันเคลื่อนที่นะครับตกกระทบในพื้นเนี่ยมันจะเกิดการสูญเสียพลังงานบางส่วน นะแทนที่ว่าพลังงานเนี่ยมันจะส่งนะครับ นะไปที่ไอ้เจ้าตัวพื้นแล้วก็กลับมาที่วัตถุก้อนเดิมเนี่ยแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะไม่ใช่ มันจะเกิดการสูญเสียพลังงานนะครับในสองรูปแบบก็คือเรื่องของความร้อนจากการตกกระทบแล้วก็เสียงนะทำให้เรื่องของแรงส่งเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เหมือนเดิมนะครับมุมจึงเพี้ยนไปเล็กน้อย นะครับต่อมา ถ้าเป็นการยิงปืนนะครับลงไปที่พื้นแข็งๆนะครับดูรูปทรงของหัวกระสุนปืนนะครับแบบนี้ นะ เมื่อมันกระทบลงไปนะครับมันจะเกิดการหมุนรอบตัวเองตามหลักของ โมเมนตัมเชิงมุมนะครับเกี่ยวภายในลำกล้อง หมุนลงไปนะครับเสร็จปุ๊บเนี่ยพอมันไปเจอกับพื้นแข็งๆนะครับมันจะเกิดการเบียดตัวเองนะ ให้กำลังจะขนานแล้วก็กระดอนขึ้นช่วงจังหวะที่มันเบียดตัวเองลงมาเนี่ยมันจะเกิดการสูญเสียรูปร่าง นะครับสูญเสียรูปร่าง ทิศทางนะครับของการเคลื่อนที่ นะแทนที่ว่ามันจะกระดอนแบบตรงๆนะครับขึ้นไปเลยเนี่ยมันก็จะเกิดการเฉออกนะเขาเรียกว่าเรคูเช่นะครับการฉลับจากการสูญเสียรูปร่างของมันนะครับปุ๊บเบียดตัวเองนะครับแล้วมันก็นอนตัวนะจากนั้นก็มีพลังงานที่ส่ง ให้มันขึ้นไปมุมเนี่ยจากเดิม สี่สิบห้า องศา นะครับสมมติว่าเรายิงมาด้วยมุม สี่สิบห้า พอมันตกกระทบพื้นมันจะขึ้นไปเนี่ยไม่ใช่ สี่สิบห้า จะน้อยกว่า สี่สิบห้า แต่ไม่รู้ว่าเท่าไหร่อาจจะ ยี่สิบ กว่าๆสามสิบ นะประมาณนั้นแต่จะไม่ใช่ สี่สิบห้า องศาอย่างแน่นอนนะครับอย่างแน่นอน นะถ้าเผื่อว่าเขียนเป็นสมการก็สามารถเขียนได้ นะในเรื่องของการชนและโมเมนตัมนะครับบวกกับการสูญเสียพลังงาน นะประมาณนี้นะครับก็ถือว่าได้พูดคุยนะครับเล่าเรื่องอะไรประมาณนี้ให้กับนักเรียนฟัง มันก็เปิดโลกนะครับอีกแบบหนึ่งในการเรียน นะในห้องเรียนนะครับก็สนุกดี นะครับถ้าเผื่อว่าเพื่อนสมาชิกมีประเด็นเพิ่มเติมนะครับหรือว่าอยากจะเพิ่มเติมข้อมูลกันเนี่ยก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์นะครับหรือว่าอยากจะให้ผมเนี่ยลองพูดคุยนะครับเรื่องราวอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับหลักฟิสิกส์นะวิทยาศาสตร์นะครับแล้วก็มาเชื่อมโยงกับอาวุธปืน ก็สามารถแจ้งแล้วก็พิมพ์คอมเมนต์มาได้นะครับเดี๋ยวผมจะลองมานั่งดูว่าเอ๊ะมันโอเคไหมนะครับในการที่จะนำเสนอออกไป นะวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณเพื่อนสมาชิกเป็นอย่างสูงนะครับที่ติดตามชมกันนะครับสวัสดีครับ